คุณเป็นคนอย่างไรในสายตาคนรอบข้าง The Moon นะคะ เป็นคนที่สองบุคลิกนะคะมีความขัดแย้งในตัวเอง นะบางทีก็ดีก็ดีใจหายร้ายก็ร้ายแบบน่ากลัวเลยนะคะบุคลิกของคุณเนี่ยเรียกว่าคาดเดาไม่ได้นะคะว่าจะ เป็นยังไงอยู่ในโหมดที่คลุมเครือนะคะไม่ชัดเจนในตัวเองคือถ้าดีนี่ดีใจหายนะถ้าเกิดถ้าร้ายนี่ก็อย่าเข้าไปใกล้ นะคะ เป็นคนที่ ชอบสะสมนะคะคือสะสมนี่คือถ้าทำอะไรมีการวางแผนอย่างดี 1 2 3 4นะคะ เป็นคนชอบวางแผน มองการไกล <laughs> เป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นคนมีความรัก คือถ้ารักใครเนี่ยก็คงรักจริงคือ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักถ้าคุณได้รักใครเนี่ยคุณเป็นคนเต็มที่กับความรักจริงๆนะคะเป็นคนใจดีกับคนรอบข้างและแน่นอนน่าจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ